สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้องบอสบอยแล้วก็แสดงความยินดีนำบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเพิ่นออกรถ10ล้อพร้อมกันเทื่อเดียว ห้าคัน ปาดอลังการมากพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็คอมเมนต์แบบนี้นะพี่น้องบอสโจคือผู้ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและยืนหยัดจนกว่าจะสำเร็จ 3-4 ปีที่ผมเคยอยู่กับอ้าย ตรงนั้นผมเห็นพลังของอ้ายครับ อีกคนที่จะตามมาบอสโจแล้วก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้าอีกคนที่จะตามมากับผมคือคนนี้ล่ะพ่อ น้องเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความมุ่งมั่นและขอบคุณที่มองอ้ายเป็นไอดอล กับหลายๆเรื่องปังๆไปด้วยกันนะน้องส่งกำลังใจให้ทั้งน้องบอยน้องแอนบอสโจเรามาคอมเมนต์ เนาะพี่น้องจ๋าเราอีกคลิปอีกโพสต์หนึ่งอันบอสบอยแล้วก็ได้เขียนว่าในยินดีกับพี่ชายบอสโจครับไม่ใช่เรื่องของความยิ่งใหญ่แต่มันบ่งบอกถึงคนที่สู้ จนถึงวันที่เรียกว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จครับขอให้ทุกอย่างยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสบอยแล้วก็แสดงความยินดีกับบอสโจเนาะพี่น้องฤกษ์งามยามดีครับแล้วก็โพสต์รถงามงามพี่น้องห้าคันป้ายแดง บอสอันน้องกะเก่งคือการเรามาไกลด้วยใจที่ บอสโจยมนินทร์ก็มาคอมเมนต์ตอบอัน เนาะพี่น้องจ้า อันบอสบอยแล้วก็คอมเมนต์ตอบว่า คำเว้าเก่าๆของอ้ายภาพเก่าๆที่เคยอยู่นำกันอ้ายยืนหยัดในเป้าหมายจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ผมภูมิใจที่เคยได้ไปอยู่นำและดีใจนำอ้ายหลายครับ บอสโจก็มาคอมเมนต์ตอบน้องกะสุดยอดคือกันเพราะว่าสมัยตะเกียนบอสบอยก็เคยไปอยู่วงบอสโจเนาะพี่น้องซ้อแอนก็คือกันเนาะพี่น้องหมู่เจ้าเฮาก็ฮู้จักกันเนาะ FC ได้หลายท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องบอสบอยซ้อแอนเก่งสุดยอดเป็นสามีภรรยาคู่สร้างคู่สม ขยันทั้งคู่ส่วนบอสบอยก็ เกิดวันสุนทรภู่จึงมีสติปัญญาฉลาดเป็นเลิศสุดยอดผู้นำทั้งสองที่มีศีลเสมอกันปังปังรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จทุกอย่างจ้าแม่นพี่น้องจ้าโอ้ยสะออนเพิ่นบอสบอยเก่งที่สุดแล้วจ้าขอให้เฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ แสดงความยินดีนำบอสโจบอสบอยซ้อแอนสุผู้สุคนเด้อพี่น้องไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆเด้อจ้ารวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตบอกสู่ฟังคือเก่าละค่ะโอเคค่ะ thank you bye bye.